ทำไมควรจะเริ่มลงทุนทองคำนะครับ 1 ช่วยลดความเสี่ยงภาวะในตลาดผันผวน 2 ก็คือสามารถทำกำไรในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัว อย่างหรือว่าบางทีตลาดหุ้นเราไม่ดีเนี่ยบางคนจริงๆเนี่ยบ้านเราเนี่ยผมบอกว่าถือว่าโชคดีมาก ท่านรู้ไหมทำไมบ้านเราโชคดีมาก บ้านเราเนี่ยการซื้อทองเนี่ยเป็นเรื่องแบบธรรมดาธรรมดา จริงไหมฮะทำไมท่านคิดว่าบ้านเราซื้อทองนี่ธรรมดามากทราบไหม ไม่เคยซื้อหรือว่าไงครับเพราะบ้านเราเนี่ย ท่านเดินไปที่ไหนก็มี ร้านทองสังเกตไหมฮะเดินไปปุ๊บก็ซื้อได้เดินไปปุ๊บก็ซื้อได้เข้าถึงง่าย ทองคำนอกจากเป็น safe haven เนี่ยป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อทองคำเป็นไงครับบ้านเรา บางทีก็จะมีคำพูดที่ว่ามีทองเรียก พี่มีเงินเรียกน้องอะไรประมาณนี้เพราะว่าอะไรครับทองเนี่ยสามารถมีสภาวะหรือว่าสภาพคล่องสูงกว่า เอาไปขายเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีซื้อเปลี่ยนได้ทันทีนะครับ เอ๊ะแล้วเดี๋ยวนี้ทองคำเนี่ย มันลงทุนได้แบบไหนบ้างฉะนั้นเดี๋ยวนี้ลงทุนทองคำเนี่ย เข้าใจง่ายๆนะครับมีอยู่4แบบ ในประเทศไทยนะครับตอนนี้4แบบนะครับแบบแรกง่ายๆเลยครับก็คือที่เรารู้จักกันมานานที่มีกันมา50ปีก็คือเป็นเรื่องของการซื้อขายผ่านร้านทองตู้แดง นะครับวิธีที่จะลงทุนทองแบบที่2เนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีพวกกองทุนทองคำนะครับอาจจะมีกองทุนทองคำต่างๆที่เอาเงินเนี่ยไปลงทุนในกองทุนทองคำต่อที่เราเรียกว่าเป็น SPDR Gold นะครับแบบที่3เดี๋ยวนี้ที่จะได้รับความนิยมในประเทศไทยก็คือที่จะเรียกว่าเป็นระบบซื้อขาย Gold Spot สุดท้ายที่ทางตลาดอนุพันธ์แห่งประเทศไทยเนี่ยได้แนะนำเข้ามาในตลาดบ้านเราก็เรียกว่าเป็น Gold Future